จะซื้อเบ็ดทั้งที มือใหม่หัดตกปลา ต้องเตรียมอะไรบ้างต้องซื้อตัวไหนบ้างมาดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะ นักตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้ ผม แลหนุ่มบ้านจะมาแนะนำมือใหม่นะครับจะมาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอุปกรณ์ การตกปลาสำหรับมือใหม่นะครับ ว่าเราจำเป็นต้องซื้อ อะไรบ้าง บอกคร่าวๆนะครับว่า ของดีมันต้องแพง ของถูก พังไว จากประสบการณ์ของผม อยู่ในวงการตกปลามาตั้ง 5-6 ปี วันนี้ผมจะมา แนะนำ นะ สำหรับนักตกปลามือใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ว่า สิ่งที่เราจำเป็นจริงๆต้องซื้ออะไรบ้าง ครับ นี่ครับนะ อันนี้คือชุดหนึ่งนะครับ สำหรับนักตกปลามือใหม่ ที่ต้อง ซื้อ ประมาณนี้ครับ1ชุด เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับว่า ใน1ชุดเนี้ย เราจะซื้อ ประมาณไหน หมายคลองหรือหมายเขื่อน ต้องเลือกแบบไหนครับ มาเริ่มที่คันกันเลยครับนะ คันยาวคันสั้น แล้วแต่จะเลือกครับผมแล้วแต่นะจะเลือกว่าจะไปหมายคลองหรือไปหมายเขื่อนถ้าไปหมายคลอง7 ฟุต 8 ฟุต กำลังพอดีครับผมเพราะว่าอุปสรรคมันเยอะ สำหรับใครที่ไปหมายเขื่อนหมายอ่างเก็บน้ำต้องเป็น9 ฟุตหรือ10 ฟุตครับผมสำหรับคันแล้วก็เวท ที่น่าใช้ ก็ประมาณ86 87ครับกำลังพอดี เพราะว่ามันไม่แข็งไป เยื่อปลากำลังมันครับ ส่วนรอกนะครับ จะเปลี่ยนเหมือนกันครับ เบอร์กำลังเหมาะมือนะครับประมาณ 3,000 กำลังพอดี 3,000 นะครับ สำหรับหมาย คลองธรรมชาติหรือหมายบ่อ 3,000 กำลังพอดีครับถ้าเป็นหมาย อ่างเก็บน้ำหรือหมายเขื่อนที่ใช้คันยาวๆก็ประมาณ 4,000 ยี่ห้อแล้วแต่นะจะเลือกครับ เอ็นก็ประมาณ15ปอนด์ถึง20ปอนด์กำลังดีนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นสายคลอง สายบ่อ ไม่ต้องเป็นน้ำใหญ่ครับ เพราะว่าปลามันไม่ค่อยใหญ่นะครับ ถ้าเป็นพวกอ่างเก็บน้ำไม้เขื่อน ก็ใช้ประมาณ20ปอนด์ครับผม เบ็ด ประมาณเบอร์ 0.8 หรือเบอร์ 1 นะครับยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ผมแนะนำให้เป็นจินุนะครับเพราะว่า คมเบาแข็งแรงดีครับผม แล้วก็ ตะกร้อ ประมาณ3เซนถึง4เซนครับผมเป็นตะกร้อตายนะครับที่ผม ใช้ทุกวันนี้ แล้วก็สาย PE ครับผม สาย PE ที่เอาไปมัดเบ็ดนะครับผูกใส่ตะกร้อ อย่าให้เกิน PE 2นะครับ PE 1 PE 1.5 กำลังดีเพราะว่า รับน้ำหนักได้เยอะครับผม PE 1.5 กำลังดีครับผมต่อไปเป็นตะกั่วครับผม ตะกั่วก็ประมาณสัก20 กรัมกำลังพอดีครับผมไม่หนักไม่เบาจนเกินไป น้ำนิ่งตกได้น้ำไหลไม่แรงตกได้ครับผม ลูกปัดจำเป็นต้องใช้นะครับเพราะว่าการกระแทกระหว่างตะกั่ว กับ ปลายคันของเรามันจะไปกระแทก นะครับแล้วก็ใต้ตะกั่ว กับลูกหมุนของเรามันจะกระแทกกันทำให้ เกิดแรงเสียดสี ทำให้ สาย เอ็นขาดได้ครับผม กิฟ เบอร์3หรือเบอร์4ก็ได้นะครับตามที่ชอบเลยครับ เบอร์3เบอร์4กำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปครับผม ต้องเป็นกิฟลูกหมุนนะครับ กิฟลูกหมุน แล้วก็อีกอันนึงขาดไม่ได้ เป็น กล่องใส่อีกอุปกรณ์ของเรา ขาดไม่ได้ครับนะครับ คลิปนี้ ผมก็หวังว่า นานามือใหม่หรือมือเก่า ที่เข้ามารับชมก็ สามารถนำเอาไปใช้หรือนำเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับไม่จะเป็น วิธีของผมไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ทุกคนไม่มีสูตรตายตัว ของแต่ละคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอขอบคุณนะที่ เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ ฝากอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม คลิปนี้ผม ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ